สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อ่านเล่น AI เล่าครับ ที่ที่ AI กับความสงสัยใคร่รู้มาเจอกัน เพื่อหยิบข้อมูลเชิงลึกสั้นๆ จากหนังสือดีๆทั่วโลกมาเล่าให้ฟังครับ ผมสมชายครับ
และดิฉันสมหญิงค่ะ
เคยรู้สึกไหมครับว่าพอมีตัวเลือกเยอะแยะไปหมดเนี่ย มันกลับทำให้เราตัดสินใจยากขึ้น กังวลเลือกไม่ถูก
ใช่เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ว่าทำไมการกล้าพูดคำว่าไม่เนี่ย ถึงอาจจะเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในบทที่ 8 นะคะ ความสำคัญของการปฏิเสธ จากหนังสือดังเลย The Subtle Art of Not Giving a Fuck หรือชื่อไทยก็คือพลังแห่งการปฏิเสธของ Mark Manson ค่ะ
ๆ อ๋อ เล่มนี้นี่เอง
ค่ะ หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าการปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรา หรือไม่สำคัญกับเราจริง ๆ นี่แหละ คือกุญแจสู่ชีวิตที่มีความหมายค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันในไม่กี่นาทีนี้ว่าทำไมการจำกัดทางเลือกเนี่ยถึงอาจจะนำไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงได้ แล้วการปฏิเสธเนี่ยมันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้ยังไง เตรียมรอฟังกันได้เลยครับ
แก่นหลักที่แมนสันเสนอไว้นะคะ คือความสุขกับอิสรภาพเนี่ยมันไม่ได้มาจากการมีทางเลือกแบบไม่รู้จบนะคะ
อืม
แต่มาจากการเลือกที่จะผูกมัดกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ยอมจำกัดตัวเองค่ะ คือต้องปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญส่วนใหญ่ออกไปก่อน
เพื่อที่เราจะได้ตอบตกลงกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ได้เต็มที่
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งมันก็สวนทางกับความคิดสมัยนี้นิดหน่อยนะคะ ที่เน้นว่าต้องมีอิสระต้องมีทางเลือกเยอะๆไว้ก่อน
ใช่เลยครับ เหมือนวัฒนธรรมปัจจุบันนี้ผลักดันให้เราคว้าทุกอย่าง กลัวตกขบวนกลัวโฟโมอะไรแบบนั้น
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็ทำให้เกิดความกังวล ไม่แน่ใจ ความสัมพันธ์ก็อาจจะดูแบบฉาบฉวยไปหมด
เพราะเราไม่กล้าลงลึกกับอะไรจริง ๆ จัง ๆ หรือเปล่าครับ กลัวว่าถ้าเลือกอันนี้แล้วจะเสียโอกาสอื่นไป
นั่นแหละค่ะ คือความเชื่อผิดๆที่ว่าเราต้องมีทุกอย่างได้ มันทำให้เราตัดสินใจไม่ได้สักที แล้วก็เกิดอาการกลัวการผูกมัดที่เรียกว่า loss aversion กลัวการสูญเสียนะคะ
กลัวเสียสิ่งที่เราอาจจะมีไป
ใช่ค่ะ ทั้งทำที่การเลือกผูกมัดอาจจะดีกว่า แต่แมนสันบอกว่าไอการเลี่ยงไม่ผูกมัดนี่แหละที่ทำให้ชีวิตมันรู้สึกว่างเปล่า
แต่การจำกัดตัวเองเนี่ย บางคนอาจจะมองว่ามันเหมือนปิดกั้นตัวเองนะครับ ไม่น่าจะเรียกว่าอิสรภาพได้
อ๋อค่ะ แมนสันอธิบายว่าอิสรภาพที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่การไม่มีข้อจำกัดเลยนะคะ แต่คือการที่เราได้เลือกข้อจำกัดนั้นด้วยตัวเองต่างหาก
เลือกข้อจำกัด ยังไงนะครับ
ก็คือการเลือกที่จะผูกมัดกับอะไรสักอย่าง เช่น งาน ความสัมพันธ์ หรือเป้าหมายชีวิต มันก็คือการปฏิเสธทางเลือกอื่น ๆ ไปโดยปริยายถูกไหมคะ
ครับ ก็จริง
การเสียสละทางเลือกอื่นนี่แหละค่ะ ที่มันให้ความหมาย ความลึกซึ้งกลับคืนมา การปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ตรงกับคุณค่าเราเนี่ย มันคือการสร้างตัวตนของเราขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นการยืนยันว่าเราให้ค่ากับอะไร
ใช่ค่ะ อย่างตัวอย่างที่แมนเซนเล่าเรื่องส่วนตัวที่เขาตัดสินใจเลิกกับแฟน ทั้งๆที่ยังรักกันมาก
โอ้ ใช่ใช่จำได้ครับ
เพราะเขารู้ว่าคุณค่าหลักในชีวิตมันต่างกันเกินไป การปฏิเสธครั้งนั้นมันเจ็บปวดนะ แต่ก็เป็นการซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วก็ดีกับทั้งคู่ในระยะยาวด้วย
โหจริงด้วยครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าการปฏิเสธกับการตั้งขอบเขตเนี่ยสำคัญจริง ๆ โดยเฉพาะในความสัมพันธ์
สำคัญมากค่ะ เพราะถ้าเราปฏิเสธไม่เป็นเลยคำว่าตกลงของเรามันก็แทบไม่มีความหมายเลยนะสิคะ
อืม จริงครับ
ความสัมพันธ์ที่ดีมันต้องมีพื้นที่ให้แต่ละคนเป็นตัวเองได้ กล้าที่จะไม่เห็นด้วยได้ การผูกมัดจริง ๆ มันมาจากการเลือกไม่ใช่การจำใจยอม
มันก็เลยเชื่อมกับไอเดียที่ว่า น้อยแต่ดีกว่า หรือ fewer but better ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
คือเลือกสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ที่เรายอมลำบากเพื่อมันได้ แล้วก็ปฏิเสธอย่างอื่นไปเลย
ใช่ค่ะ การผูกมัดเนี่ยมันเหมือนช่วยให้เราโฟกัสทำให้เราชัดเจนขึ้น เหมือนอย่างการแต่งงานก็คือการปฏิเสธคนอื่น ๆ เพื่อจะสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคนคนหนึ่ง
หรือการเลือกอาชีพก็คือการปฏิเสธเส้นทางอื่น เพื่อจะทุ่มเทกับทางนี้
นั่นแหละค่ะ การจำกัดตัวเองแบบนี้มันสร้างความเชี่ยวชาญ สร้างความมั่นคง สร้างความหมายให้ชีวิตเราได้
ฟังดูแล้วการกล้าปฏิเสธนี่มีประโยชน์จริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องบริหารเวลา พลังงาน ลดเครียด
ลดความขุ่นเคืองใจด้วยนะคะ
ใช่ใช่แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มีสมาธิกับเป้าหมายมากขึ้นด้วย
สรุปง่ายๆเลยนะคะ การปฏิเสธเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการเห็นแก่ตัวนะคะ แต่มันเป็นเครื่องมือสำคัญเลยที่จะช่วยให้เราสร้างการผูกมัดที่แท้จริงขึ้นมาได้
อืม
แล้วการผูกมัดนี่แหละค่ะ ที่จะมอบอิสรภาพที่แท้จริงให้เรา เพราะมันช่วยกรองสิ่งที่ไม่จำเป็น สิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราออกไปทำให้เราใช้ชีวิตได้ตรงเป้าหมาย ตรงกับคุณค่าของเรามากขึ้น
พูดง่ายๆก็คือ การที่เราจะแคร์อะไรบางอย่างมากๆได้เนี่ย เราก็ต้องกล้าที่จะไม่แคร์สิ่งอื่นๆด้วยสินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเลือกให้ความสำคัญนั่นเอง
นี่อาจจะเป็นพลังที่สำคัญมากอย่างหนึ่งที่เรามีเลยนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามอ่านเล่น AI เล่านะคะ หวังว่ามุมมองที่เราคุยกันวันนี้จะช่วยจุดประกายอะไรใหม่ ๆ ให้กับผู้ฟังได้นะคะ
ครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันไว้นะครับ หรือถ้ามีหนังสือเล่มไหนที่อยากให้เราหยิบมาคุยเจาะลึกแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้มีคำถามให้ลองกลับไปคิดกันเล่น ๆ นะคะ ว่า มีสิ่งดีๆ อะไรบ้างในชีวิตตอนนี้ ที่เรากำลังตกลงรับมันไว้ ทั้งๆที่ลึกๆแล้ว มันอาจจะกำลังขโมยเวลาและพลังงานไปจากสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราจริง ๆ หรือเปล่า แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ